สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล 10 เพื่อสร้างความเข้าใจในสังคมผู้วัฒนธรรม และช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
วิถีมุสลิมไทยนั้นเราจะไปเรียนรู้ร่วมกันนะครับถึงวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมไทยในทุกๆพื้นที่นะครับของประเทศไทยและจะได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นองค์กรศาสนาหรือแม้แต่ศาสนสถานที่สำคัญ และตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนลพบุรีราเมศตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยมุสลิมในจังหวัดสงขลา เป็นศาสนสถานซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในสังคมทั่วไปด้วยลักษณะสถาปัตยกรรมที่สวยงามสง่าภายในตกแต่งได้อย่างสวยงามโล่งโอ่โถงเงียบสงบ มีสระน้ำด้านหน้าทอดยาวกว่า200 เมตรงดงามตระการตาเป็นอย่างมาก มัสยิดกลางแห่งนี้มีโดมเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่น จนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าที่นี่เป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไปที่ต้องการมาเยือน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข จงมีแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ถ้าจะพูดถึงมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาผมจำได้ว่าตั้งแต่ท่าน อดีตประธานกรรมการอิสลามจังหวัดสงขลา ท่านจุฬาราชมนตรีท่านอาซีพิทักษ์คุมพลนะครับ เข้ามารับตำแหน่งเมื่อปี 2530 เนี่ยเราตั้งใจว่าจะให้มีมัสยิดกลางขึ้น แล้วกว่าจะได้นะครับเมื่อปี 2543 ได้รับอนุมัติจากรัฐบาล เป็นครั้งแรก 38 ล้านบาท แล้วก็เริ่มก่อสร้างประมาณพอ 2545 นะครับพื้นที่ของมัสยิดกลางทั้งหมด ถึงขณะนี้เนี่ย มี 58 ไร่เศษๆนะครับซึ่งด้านหน้าที่บริเวณสระน้ำด้านหน้าเนี่ยนะครับก็ประมาณ 40 กว่าไร่ นะครับแล้วก็ รอบข้างๆด้วยรวมแล้วทั้งหมดนะครับ 58 ไร่ตัวอาคารนี้ประมาณ 3 ไร่กว่ามัสยิดกลางแห่งนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยท่านอาซิดเนี่ยนะในฐานะที่เป็นประธานกรรมการอิสลามจังหวัดในขณะนั้นเนี่ย ท่านบอกกับพวกเราว่าขอให้เนียดให้พร้อมกันว่าการสร้างมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลานี้เนี่ย เราสร้างขึ้นเพื่อ ตัวมัสยิดเนี่ยไว้สำหรับพี่น้องมุสลิมประกอบศาสนกิจ ส่วนองค์ประกอบดูในชั้น2เนี่ยนะครับก็เป็นศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลาม จังหวัดสงขลาและภาคใต้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในอนาคตนะครับที่ท่านได้ให้เราเนียดกันไว้ตั้งแต่เบื้องต้นครับ มัสยิดแห่งนี้ถ้าพูดถึงพี่น้องที่มาละหมาดก็ร่วม 3,000 กว่าคน ส่วนสถานที่รอบๆมัสยิดกลางแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ได้บอกไว้เนี่ยนะครับกิจกรรมที่นอกจากเรื่องละหมาดวันศุกร์แล้วเนี่ยนะครับที่มัสยิดกลางแห่งนี้เนี่ยเราใช้เป็นสถานที่ ศูนย์ฝึกอบรมผู้ที่เตรียมความพร้อมก่อนแต่งงานนะครับในชั้นที่2และนอกจากนั้นก็ยังมีเป็นห้องประชุมนะครับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นะครับในกิจการศาสนาอิสลามเนี่ยครับมาประชุมกันที่นี่และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเทศบาลเมืองคลองแหที่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยครับก็ยังได้มาใช้ร่วมกันในการที่จะประชุมปรึกษาหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องใน เทศบาลนะครับ นักท่องเที่ยวเวลามาเนี่ยนะครับเขาชอบเปรียบเทียบแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เขาชอบเปรียบเทียบว่าเวลาเขาไปยืนฝั่งตรงข้ามตรงหน้าสระน้ำครับเขาจะมองเห็นมัสยิดอีกหลังหนึ่งอยู่ในน้ำ เขาจะมองเชิงคล้ายๆกับทัชมาฮาลที่ประเทศอินเดีย แต่ผมมองว่าทัชมาฮาลนั้นมันเป็นสุสาน นะครับถึงมัสยิดเนี่ยย่อมใหญ่กว่านะครับจะเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ภาพที่มันออกมาเนี่ยอาจจะเป็นคล้ายคลึงกันทำให้คน สะท้อนออกมาว่าอยากจะมาเที่ยวชมครับ ส่วนในเรื่องของเดือนรอมฎอนนะครับ มัสยิดกลางแห่งนี้เราก็ประกอบศาสนกิจเหมือนกับมัสยิดทั่วๆไปนะครับมีการละหมาดตะเราะเวห์ มีการจัดเลี้ยงอาหารนะครับในช่วงก่อนหน้าโควิดนะครับแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยเราก็คงจะ งดในเรื่องการเลี้ยงอาหารเพราะมันสุ่มเสี่ยงนะครับความปลอดภัยของพี่น้องเนี่ยเราเน้นเป็นหลักนะครับว่าให้ยืนห่างถึง2 เมตร นะครับเนื่องจากว่าสถานที่มันกว้าง แล้วประชาชนที่มาละหมาดที่นี่สัพพบุรุษที่มาละหมาดก็ จำนวนไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าบริเวณรอบๆมัสยิดเนี่ย บ้านเรือนของสัพพบุรุษก็มีไม่มากนะครับจะมีก็คนที่มาประกอบอาชีพในเมืองหาดใหญ่ ข้าราชการเขาก็มาละหมาดที่นี่เพราะเนื่องจากว่าสะดวกในเรื่องของที่จอดรถในเรื่องของการความปลอดภัยในเรื่องของโควิดด้วย ในช่วงเวลาปกติถ้าอยากจะมาเยี่ยมชมมัสยิดกลางเนี่ยนะครับเป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามมากนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมาเยี่ยมชมได้ในยามปกติก็อยากจะเรียกร้องเชิญชวนให้พี่น้องเนี่ย นะครับให้มาเที่ยวชมและมาประกอบศาสนกิจในสถานที่แห่งนี้พร้อมๆกันไปทีเดียวครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวะนิยะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็นเน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เรากลับมาพบกับช่วงของการพูดคุยกันนะครับเพื่อให้เกิดสาระประโยชน์ในสังคมนะครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่าสังคมปัจจุบันนี้มีส่วนหนึ่งของสังคมนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือและเราจะเห็นว่ามีหน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับในหลายหน่วยงานก็พยายามที่จะเข้าไป ช่วยเหลือสนับสนุนผู้ที่เดือดร้อน และหน่วยงานวันนี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือในส่วนของฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งทำงานมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมีโครงการต่อเนื่องมาจนถึงเวลานี้ผมอยากที่จะนำเสนอนะฮะและพูดคุยกับท่านประธานฝ่ายเพื่อให้ได้รับรู้ความเคลื่อนไหวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาด้วยตอนนี้ท่านประธานฝ่ายอยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับท่านประธานไพศาล พรหมยงค์ครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาได้ประสบกับท่านอาจารย์สมานนะครับงามขนงและก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการท่านอาจารย์ครับอย่างที่ผมเกริ่นนำเมื่อสักครู่นะในส่วนของฝ่ายเราเนี่ยนะในฝ่ายสังคมสงเคราะห์ในฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์เนี่ยได้เดินหน้าทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับอยากให้อาจารย์
ยินดีครับ
ได้สรุปรวมความนะครับหรือเล่าถึงกิจกรรมนะที่ผ่านมาเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนโดยภาพรวมซะก่อนครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องครับฝ่ายคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในความคาดหวังของสังคมนะ
ครับ
เพราะเราเป็นตัวแทนของพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศนะครับดังนั้นฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์จึงเป็นอีกหนึ่งในฝ่ายต่างๆนะครับที่จะทำให้ความคาดหวังของสังคมนั้นประสบเป็นรูปธรรมออกมา เราก็ได้มีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็โครงการใหญ่ๆโครงการทั่วๆไปเฉพาะกิจน้ำท่วมไฟไหม้อันนี้เราก็ทำเป็นปกติแต่โครงการที่ต่อเนื่องนะครับซึ่งเราทำเป็นโครงการสายธารสานใจสู่ชายแดนใต้นะครับรุ่นที่1 ครั้งที่1เนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จเราก็มาสู่ครั้งที่2ซึ่งกำลังจะจบลงนะครับกำลังจะจบลงภายในเดือนหน้าเนี่ยนะครับเพราะว่าเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาอาจจะช้านิดหนึ่งเนื่องจากว่า
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
สามารถขับเคลื่อนได้ช้านั่นคือการเราได้สร้างบ้านนะครับณวันนี้8หลังนะครับในโครงการที่2ตอนแรกเรากะจะสัก4หลังแต่พอลงพื้นที่จริงๆอาจารย์สมัยก็เคยมีโอกาสได้
ครับ ครับ
ไปกับเราจะได้เห็นถึงความทุกข์ยากความลำบากนะครับจึงทำให้เราจะต้องมีความ มุ่งมั่นมากขึ้นนะครับ 8หลังกับส้วมอีก2หลังเป็น10นะครับนั่นหมายถึงเราจะสร้างบ้านสำเร็จเลยนะครับหลังหนึ่งประมาณ100,000
ครับ
กว่าบาทนะครับใช้งบทั้งหมดประมาณล้านกว่าบาทและจากนั้นก็ได้มีไปเยี่ยมบ้านนะเยี่ยมบ้าน20หลังซึ่งเยี่ยมบ้าน20หลังเนี่ยเราก็เอาเงินไปให้แล้วถ่ายทำแล้วมาออกในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งในช่วงเดือนรอมฎอนนั้นก็มีการเปิดรับบริจาคให้กับบ้านที่เราไปเยี่ยมนะบางบ้านก็ได้การสนับสนุนเพิ่มเติม
ครับ ครับ
30,000 40,000 50,000 ก็แล้วแต่ริสกีของเขานะครับ
ครับ
2โครงการนี้นะครับเป็น2ของโครงการที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนนี้แหละครับใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นประมาณ 1,500,000 บาทซึ่งแน่นอนครับเราได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะเวลาเราลงใน Facebook ก็จะมีผู้คนบริจาคกันมานะครับคนละพันคนละร้อยมากน้อยไม่สำคัญนะครับและกรรมการกลางเองก็มีต้นทุนมาให้เรานะครับดังนั้นงบประมาณในโครงการที่2ประมาณ 1,500,000 บาทเนี่ยก็เราเพิ่งส่งงวดที่2ในการสร้างบ้านส่งไปให้
ครับ
ทีมงานของเราที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็เดือนมิถุนายนเราก็จะมีไปมอบบ้านนะฮะจะเอาไปถ่ายทำการมอบบ้านสักจังหวัดละหลังมาให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบ
ครับ อืม ครับ ครับ
ได้เห็นนะฮะกับรูปธรรมกับผลสำเร็จของความร่วมมือของพวกเราในนามของคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยครับ
ครับผมฮะ ครับผมฮะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะฮะที่ได้ติดตามก็คงจะ ไปพร้อมๆกับผมนะครับถึงความเข้าใจลำดับขั้นตอนที่ท่านประธานได้พูดถึงเอาละตอนนี้เราจะดูหลักใหญ่ใจความตรงนี้ที่เพิ่งผ่านไปมาไม่นานแล้วก็จะสรุปภายในเดือนนี้นะนั่นหมายถึงว่า
ครับ
บ้านที่เราสร้างให้กับผู้ที่เดือดร้อนอันนี้เนี่ย เราในฐานะที่เป็นคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราสร้างเนี่ยเราสร้างให้กับพี่น้องมุสลิมอย่างเดียวหรือว่าพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมด้วยให้ในตรงนี้ครับ
อ๋อไม่ฮะคือเราก็พยายามแบ่งตามสัดส่วนเลยนะครับ
อืม ครับ
เราก็มีอย่าง4จังหวัดใน4จังหวัดเนี่ย4หลังเราก็จะสร้าง5หลังนะฮะซึ่งในนั้นก็จะมีพี่น้องชาวไทยพุทธหลังหนึ่งซึ่งครั้งที่ผ่านมาก็มีของพี่น้องชาวไทยพุทธด้วยนะที่รามันที่อะไร
อืม ครับ อืม อันนี้อาจารย์ฮะพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยตอนนี้มันสร้างไปแล้วเนี่ยประมาณถ้าผมเซเวลาที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ ประมาณสักเกือบ 100% แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณ 70% คือช่วงเดือนรอมฎอนนี่จะชะลอนิดหนึ่งผมเพิ่งส่งเงินไปหลังจากรอมฎอนนะครับส่งเงินงวดที่2ซึ่งบางหลังก็เสร็จแล้วนะฮะที่สงขลามีเสร็จแล้วนะครับแต่ที่อื่นๆนี่ก็แต่จะแล้วเสร็จแล้วเพราะพวกนี้ทำงานไม่ได้ยากครับเพราะบ้านไม่ได้ใหญ่โตอะไร
อืม อ๋อครับ ครับ อืมครับ ครับผม
นะครับคิดว่าภายในเดือนมิถุนาเราก็จะไปมอบบ้านกัน
ครับ อ๋อครับผมคือมิถุนาตอนเนี้ยเราจะมีโครงการอาจจะเป็นโครงการไม่ใหญ่เล็กๆก็คือมีคณะกรรมการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องก็ตามเนี่ยไปทำเพื่อที่จะมอบบ้านให้กับเจ้าของโดยตรงอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ จะเอาภาพมาให้พวกเราได้ดูกันบ้าง
อ่า
นะฮะเพื่อที่เราจะได้นำเสนอโครงการที่3ให้เห็นว่ารูปแบบของโครงการที่2เป็นอย่างนี้อะไรอย่างไร
อ่า ครับครับผมฮะพอโครงการที่2เป็นอย่างนี้ที่ท่านได้พูดถึงโครงการที่3เนี่ยหมายถึงว่าจะเป็นการสร้างบ้านแบบเดิมแล้วเหรอฮะหรือว่ายังไง
ก็จะเพิ่
อืม
มเนื้อหาของงานมากขึ้น เราจะสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านประมาณ4หลัง
อ๋อครับ ครับ
นะครับ4หลังโดยใช้งบประมาณในการสร้างเนี่ยต่อหลังเนี่ยอาจจะมากกว่าโครงการที่2เนื่องจากว่า
อืม
สถานการณ์ของการราคาสินค้าวัสดุก่อสร้างเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นปูนส่วนค่าแรงนี่ไม่มีปัญหาพื้นที่ช่วยกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม ครับ อืม
ดังนั้นในภาคในส่วนที่โครงการที่3เนี่ยจะสร้างประมาณ4ไม่เกิน5หลัง
อ๋อครับผม
แต่โครงการใหม่ที่จะเพิ่มมาในโครงการที่3ก็คือตอนนี้เราได้ประเมินกลุ่มบ้านกลุ่มหญิงม่ายที่มีภาระ
อืมอืม
คือหญิงม่ายที่มีลูก2คน3คนเนี่ยอยู่ในวัยเรียนอยู่
อืม ครับผม
นะครับซึ่งจะเป็นหญิงม่ายซึ่งสามีเสียชีวิต
ครับ
ซึ่งมีเยอะเป็นร้อยเป็นพันแต่เราจะคัดในโครงการที่3เนี่ยประมาณ50 รายนะครับ
อ๋อ ครับผม
โดยคัดจากที่มีภาระมากหน่อยนะครับก็จะทำอันนี้เราจะส่งเงินรายเดือน
อืม
1,000 บาทต่อ1หลังนะครับปีละ12เดือนแล้วพอปีหน้าอาจจะเพิ่มแล้วตัดของเก่าออกเพิ่มของใหม่เข้าไปหรืออะไรก็แล้วแต่งบประมาณแต่โครงการที่
อืม ครับ
3เนี่ยจะมีบ้านประมาณ4ไม่เกิน5หลังแล้วก็จะมีแม่ม่ายหญิงม่ายที่มีภาระก็ประมาณ50รายไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่นั้นอาจจะมีพื้นที่อื่นด้วย
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะเก็บข้อมูลไว้นะครับก็จะเริ่มดำเนินการในเดือนหน้าเช่นเดียวกันครับ
ครับผมฮะผมกำลังจะถามท่านประธานต่อว่าเอ๊ะเวลาท่านที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ย ไม่ได้อยู่ในโซนจังหวัดภาคใต้นะฮะอาจจะอยู่ในพื้นที่อื่นๆนะของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทั้งฝ่ายนะมีแนวคิดไหมครับว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยความเดือดร้อนมันกระจายไปทั่วแหละ และมีความคิดไหมครับว่าเอ๊ะเรามีแผนไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่อยากที่จะช่วยนะให้กระจายไปทั่วถ้าเรามีกำลังพอ
ครับอาจารย์สมานครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วผมเปิดประเด็นโครงการนี้ไปทั่วนะฮะทั่วก็คือไม่ว่าจะเป็นอันดามันหรือที่ไหนก็ตามทีหรือพี่น้องที่ชมรายการนี้
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะให้เราไปช่วยที่ไหนเนี่ยเรายินดีหมดนะครับ
อาครับ
เป็นเครือข่ายของเราแล้วก็ไปหามาให้คือเราไม่ได้ไปหาเองนะครับเราให้พื้นที่หาเพราะฉะนั้นที่เราทำในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเครือข่ายที่ค่อนข้างจะเข้มแข็ง
ครับ อืม ครับ ครับ
คือหมายถึงว่าเคยคุยกันไว้บ้างแล้วเขาก็ประสานงานเขาก็ลงพื้นที่แล้วก็ส่งข้อมูลมาให้เราตรวจสอบแล้วก็จะมีคณะทำงานของเราซึ่งเป็นเด็กที่เป็นเด็กกำพร้าที่เราเลี้ยงมาจนเขาจบแล้วเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มประเมิน
อืม ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเรายินดีทุกที่นะครับไม่ได้หมายความว่าความลำบากของพี่น้องจะอยู่เฉพาะในพื้นที่3จังหวัด
ครับ อืม ใช่ครับ
ผมไปดูอันดามันก็ดีนครศรีธรรมราชหรือแม้แต่ทางเหนือเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องช่วยเป็นเครือข่ายพี่น้องต้องช่วยเป็นคนหาข้อมูลเพราะเราเองเนี่ยเรามีหน้าที่หลักก็คือหาเงินนะฮะแล้วก็ไปทำแต่การหาข้อมูลเนี่ยเราคงจะมากกว่าในพื้นที่ไม่ได้ทั่วประเทศครับอาจารย์สมานฝากท่านด้วยช่วยนำเสนอด้วยทั่วประเทศนะครับ
อืม อ๋อครับ ครับ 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 อืม ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับก็ถือว่าเป็น ส่วนที่เราจะช่วยกันในสังคมเอาละฮะอาจารย์ฮะพอมาถึงตรงนี้เนี่ย เรารู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่าทางฝ่ายเนี่ยถ้าหากว่ามีในกรณีฉุกเฉินน้ำท่วมไฟไหม้หรือเกิดอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะทางภัยธรรมชาติเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือในกรณีปัจจุบันทันด่วนนะฮะ อันนี้ถ้าหากว่าไม่มีกรณีเหล่านี้เนี่ยโครงการประจำของเราที่ได้วางเอาไว้เนี่ยนะครับอาจารย์ฮะอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงสักนิดหนึ่งว่าจากนี้ไปเราจะมีโครงการอะไรต่อไปหรือเปล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักศึกษาเยาวชนหรือการช่วยเหลือการศึกษาอะไรทำนองนี้
คือจริงๆผมมองว่าโครงการที่เรากำลังทำเรื่องโครงการหญิงม่าย
ครับ
นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วใหญ่
อืม
เนื่องจากพอพูดถึงหญิงม่ายเนี่ยเราเลือกที่เขามีภาระก็คือลูกที่จะต้องรับผิดชอบในวัยเรียนระดับประถมระดับมัธยมซึ่งอยู่ในวัยที่ยังเป็นเด็กกำพร้าอยู่เพราะถ้าเราไม่ไปช่วยในจุดนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่เด็กจะได้เรียนเนี่ยน้อยผมปีนี้เนี่ยรับเด็กเพิ่มมาอีก20กว่าคนจากเราไปลงพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอเด็กที่เราเลี้ยงมารุ่นแรกๆจบปริญญาตรีมีงานทำคนเขา ก็สนใจเขาก็ได้มาแล้วเขาก็มอบมาให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงม่ายที่มีภาระผมถือว่าเป็นโครงการที่จะต้องเป็นโครงการหลักอีกโครงการหนึ่ง
ครับ อืมครับ
และใช้งบไม่มากครับเดือนละ 1,000ต่อบ้าน
ครับ อืม
10,000 กว่าบาทนะครับเราสามารถช่วยได้ตอนนี้ตั้งไว้ประมาณ
ครับ
4-50 หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าพี่น้องได้ส่งมาแล้วเราได้ประเมินนะครับหน้าที่ของเราเนี่ยคือถ้ามีภารกิจมากๆเราก็ต้องหาเงินมากขึ้น
อืม
แล้วผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าการหาเงินเพื่อไปช่วยในภารกิจต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ ครับ
เพราะยังมีพี่น้องอีกจำนวนมากที่อยากจะช่วยแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดังนั้นในฐานะเราเป็นองค์กรกลางของประเทศก็ว่าได้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็มี connection มีปฏิสัมพันธ์กับทุกๆจังหวัดนะครับแล้วมีการมีสื่อของเพจของเราสื่อที่อาจารย์สมานมานำเสนอมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนคิดว่าถ้าอยากจะทำบุญเนี่ย
ครับ อืม
มาตรงนี้ดีกว่าเพราะเรามีรูปธรรมให้เห็นนะครับแล้วมีองค์กรรองรับอยู่นะครับ
ครับ ครับผม ครับผมฮะก็คงเห็นภาพชัดเจนนะฮะว่าการทำงานของฝ่ายนะฮะสกาดและสังคมสงเคราะห์เราก็เดินหน้าในการช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องเอาละครับในช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ได้ฝากความห่วงใยให้กับสังคมครับ
ทำดีแล้วครับพี่น้องครับผมได้มีโอกาสลงพื้นที่ค่อนข้างมาก แล้วก็ที่เรามุ่งเน้นไปที่ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะเนื่องจากหนึ่งมีมุสลิมค่อนข้างมากและสถานะค่อนข้างแย่กว่าที่อื่นเพราะว่าอัตราการจ้างงานแต่ละปีแทบไม่มีเลยแทบไม่มีเลยและจากปัญหาความวุ่นวายนะครับตลอดระยะเวลา10
ครับ
กว่าปีแล้ว มาสำทับด้วยกระหน่ำซ้ำเติมด้วยการระบาดของโควิด -19 จึงทำให้ลูกหลานของเราที่ไปทำงานในมาเลเซียเนี่ยไม่มีโอกาส
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ได้เฉพาะที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในฐานะที่ผมได้รับมอบหมายจากท่านจุฬารัฐมนตรีและกรรมการกลางโดยท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่นะครับซึ่งท่านก็ให้สนับสนุนโครงการนี้มาโดยตลอดก็ถือว่าเราทำงานในนามขององค์กรไม่ใช่ในนามของผม นะครับเพราะฉะนั้นองค์กรซึ่งเป็นองค์กรหลักได้รับการมอบหมายเราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วน ดังนั้นก็จะใช้โอกาสนี้แหละครับพี่น้องหลังจากที่ออกรายการของอาจารย์สมานเนี่ยผมก็เชื่อว่า
ครับ
คงจะมีคนที่เป็นเครือข่ายแจ้งความต้องการมาอีกดังนั้นก็เชิญชวนพี่น้องมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะครับจะเป็นการบริจาคหรือจะเป็นการให้ข้อมูลหรืออะไรก็ตามที
อืม
นะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าการทำงานของเรานั้นเรายืนอยู่บนความที่ว่าเราต้องเอาข้อมูลที่ชัดเจน
อืม
นะครับที่จะช่วยเหลือคนที่จะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เหมาะสมได้รับการประเมินตรวจสอบและการช่วยเหลือเนี่ยผมยืนยันเลยครับเกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างแน่นอนเราจะสบายคนเดียวนะครับโดยปล่อยพี่น้องของเราไว้ข้างหลังไม่ได้นะคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยพร้อมเป็นสื่อกลางนะครับก็ฝากรายการอาจารย์สมานไว้ในโอกาสนี้นะครับ
ครับ ครับผม อืม ครับ อืม ครับผม ครับผมเอาละครับวันนี้เราก็คงจะได้เนื้อหานะของการพูดคุยกันในระยะเวลาอันกระชับนี้นะทั้งรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ไพศาล
ยินดีครับ
พรหมยงค์นะครับประธานฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงครับสลามอะลัยกุมครับ
ยิน สลาม
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าความตั้งใจของการทำงานในองค์กรต่างๆนั้นถ้าหากว่ามีความตั้งใจและมุ่งมั่นอย่างแท้จริงผลที่ได้รับก็จะเกิดขึ้นกับสังคมครับ อย่างเช่นที่เราได้พูดคุยนะฮะกับฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่ผ่านมา ท่านผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ ในวันเสาร์หน้าครับสำหรับวันนี้ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนเราในสังคมนั้นย่อมมีฐานะแตกต่างกัน ซึ่งฐานะที่แตกต่างกันนั้นถ้าหากว่ามีความช่วยเหลือเจือจุนกันก็เป็นสิ่งดีแต่ถ้าหากว่ามีการดูถูกดูแคลนก็จะเป็นสิ่งที่น่าตำหนิอย่างยิ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านจงพิจารณาผู้ซึ่งมีฐานะต่ำกว่าพวกท่าน และจงอย่าพิจารณาบุคคลซึ่งมีฐานะสูงกว่าพวกท่านเช่นนั้นเป็นการเหมาะสมกว่าที่พวกท่านจะไม่ดูถูกดูแคลนความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกท่าน บันทึกโดยมุสลิม